กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวกับคนทันโรคค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องของโรคมะเร็งปอดสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของคนไทยก็ว่าได้นะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยระยะเริ่มแรกมักจะไม่แสดงอาการออกมาค่ะแต่ว่าจะมีสัญญาณบ่งบอกการเกิดโรคก็ต่อเมื่อมะเร็งลุกลามไปมากแล้วสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งปอดมีอะไรบ้างสัญญาณบ่งบอกโรคเราดูได้แบบไหนวันนี้ลองไปฟังคำตอบและข้อมูลรายละเอียดกันจากคุณหมอสถาบันมะเร็งแห่งชาติค่ะ
มะเร็งปอดถือว่าเป็นมะเร็งที่เป็นสาเหตุการเสียชีวิตสูงที่สุดในโลกนะคะ ซึ่งอัตราการเกิดคนไข้ใหม่ต่อปีอะค่ะ ก็คือทั่วโลกก็ประมาณ สอง ล้านรายต่อปีนะคะ แล้วก็เป็นสาเหตุการเสียชีวิตประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านรายต่อปีนะคะ ถือว่าเป็นโรคที่พบอันดับ หนึ่งในห้าเลย ส่วนในประเทศไทยเองก็มะเร็งปอดก็ยังถือว่าเป็นอันดับ top ไฟว์ ที่เจอเป็นสาเหตุที่เจอที่มากที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นสาเหตุการเสียชีวิตสูงสุดโดยเฉลี่ยอัตราการเกิดเคสใหม่ต่อปีก็ต่อวันนะคะ ก็ประมาณเกือบ ห้าสิบ รายต่อวัน แล้วก็เสียชีวิตประมาณ สี่สิบ กว่ารายต่อวันนะคะ เอ่อเป็นปัจจัยหลายๆอย่างประกอบกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือสาเหตุที่มีข้อมูลชัดเจนก็คือเรื่องของบุหรี่นะคะ นอกจากนี้ก็เป็นสารควันพิษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแร่ใยหินนะคะ ก๊าซเรดอน มลภาวะต่างๆ มีส่วนปัจจัยทำให้เกิดโรคมะเร็ง รวมไปถึงควันธูปหรือสารเคมีอื่นๆ อีกมากมายอะค่ะ สำคัญสุดก็คงเป็นกลุ่มที่สูบบุหรี่นะคะ ซึ่งก็คือปัจจัยสำคัญต่อปริมาณการสูบบุหรี่ ยิ่งสูบบุหรี่ปริมาณเยอะ และก็เป็นระยะเวลานานก็ถือมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะคะ นอกจากนี้คืออายุส่วนหนึ่ง อายุก็จะเป็นสาเหตุในความเสี่ยงในการเกิดโรคหลายๆอย่าง และยิ่งถ้าเกิดผู้ป่วยคนไข้รายนั้นนะคะ ยิ่งมีการมีประวัติสัมผัส สารเคมีสารพิษเยอะๆ บุหรี่สูบมาเป็นระยะเวลานาน ก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้นหรือบางอาชีพที่มีการทำงานเกี่ยวข้องกับพวกเช่น ทำเกี่ยวกับแร่ใยหิน มีฝุ่นละอองขนาดเล็กมากๆ ก็จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งมากขึ้นค่ะ มะเร็งปอดเป็นถืออะไรที่วินิจฉัยค่อนข้างยากนะคะ ส่วนใหญ่เรามักจะเจอตอนที่คนไข้เป็นระยะเยอะ อาการอาการแสดงที่เราเจอส่วนใหญ่ก็ถ้าอาจจะมาด้วยเรื่องของไอเรื้อรังนะคะนอกจากนี้ถ้าเกิดมีคนไข้บางครั้งเนี่ยหลายๆครั้งเนื่องจากปอดเป็นอวัยวะที่ไม่ได้มีเส้นประสาทไปเลี้ยง เพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้สึกเจ็บหรือปวดนะคะ แล้วมันเป็นอวัยวะภายในทำให้กว่าจะรู้อาการมักจะมาด้วย ระยะที่โรคที่ค่อนข้างเป็นเยอะอยู่แล้วนะคะแต่อาการสำคัญสุดส่วนใหญ่ก็มาด้วยเรื่องของไอไอเรื้อรังอาจจะมีไอเป็นเลือดนะคะนอกจากนี้ถ้าเกิดมะเร็งได้ลุกลามไปยังอวัยวะอื่นๆอาจจะมีอาการแสดงจาก ตัวตัวที่โรคได้ลุกลามไปที่อวัยวะอื่นๆแต่อย่างไรก็ตามก็คือมันอาจจะต้องแยกอะค่ะว่าอันนี้เป็นพยาธิสภาพในปอดที่เกิดจากเรื่องมะเร็งหรือเรื่องอื่นๆนะคะ ปัจจุบันนี้ในแง่ของการรักษานะคะก็ขึ้นอยู่กับระยะของตัวโรคนะคะซึ่งถ้าเป็นการรักษาหลักๆก็จะประกอบด้วยการผ่าตัดนะคะเรื่องของการให้ยาและเรื่องของการฉายแสงนะคะขึ้นอยู่กับ ชนิดและระยะของตัวโรคนะคะซึ่งถ้าเป็นระยะแรกของตัวโรคก็ถ้ายังสามารถผ่าตัดได้ก็จะเป็นการการผ่าตัดจะเป็นการรักษาหลักแต่ถ้าโรคได้ลุกลามมากขึ้นไปแล้วอาจจะพิจารณาร่วมของการรักษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาหรือเรื่องของการฉายแสงเข้ามาร่วมกันนะคะแต่กรณีถ้าคนไข้ได้มาเป็นโรคระยะลุกลามหรือแพร่กระจายไปแล้วการรักษาหลักก็คือเป็นเรื่องของการให้ยาเป็นหลักค่ะโดยปกติโดยธรรมชาติถ้ามะเร็งเป็นระยะแรกนะคะโอกาสรักษาหายขาดก็จะมากกว่ากรณีถ้าเกิดเป็นระยะโรคลุกลามมากไปแล้วก็การรักษาหายขาดก็จะเป็นไปได้ยากค่ะ ค่ะก็ มะเร็งปอดส่วนใหญ่สาเหตุที่ทำให้เกิดปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของบุหรี่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราช่วยกันลดเรื่องของการลดสูบบุหรี่สร้างค่านิยมให้ทุกคนเด็กรุ่นใหม่ไม่สูบบุหรี่นะคะก็จะได้ลดปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคขึ้นนะคะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ